สำหรับกรณีนี้นะครับ จะเป็นปัญหาในเรื่องของความรับผิดในการละเมิดจากการกระทำของลูกจ้าง และการใช้แรงงานของผู้อื่นตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ สามารถอธิบายแนะนำนายสี่ได้ดังนี้นะครับ จากข้อเท็จจริงนายหนึ่งเป็นลูกจ้างของนายสองมีหน้าที่ขับรถส่งของให้บริษัทของนายสองต่อมานายสองให้ยืมรถยนต์แก่นายสามและสั่งให้นายหนึ่งไปช่วยขับรถให้นายสามแม้การเดินทางครั้งนี้จะไม่ใช่งานส่งของของบริษัทโดยตรง แต่เป็นการที่นายสองในฐานะนายจ้าง สั่งให้ลูกจ้างปฏิบัติหน้าที่ขับรถ และยังเป็นรถของนายสองเองด้วย ระหว่างนั้นนายหนึ่งขับรถโดยประมาทชนรถของนายสี่เสียหาย ซึ่งเป็นการกระทำละเมิดหนึ่งนะครับความรับผิดของนายหนึ่งก็คือผู้ขับรถนะครับนายหนึ่งขับรถโดยประมาททำให้ทรัพย์สินของนายสี่เสียหาย จึงต้องรับผิดในฐานละเมิด ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา สี่สองศูนย์ ผู้ใดจงใจหรือละหรือประมาทเลินเล่อทำต่อผู้อื่นโดยผิดกฎหมายทำให้เขาเสียหายแก่ชีวิตร่างกายอนามัย เสรีภาพทรัพย์สิน หรือสิทธิ์อย่างหนึ่งอย่างใด ผู้นั้นทำละเมิดจำต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนเพื่อการนั้น ดังนั้นนายสี่สามารถเรียกร้องค่าเสียหายจากนายหนึ่งได้โดยตรง สองนะครับความรับผิดของนายสองคือนายจ้างและเป็นเจ้าของรถนะครับ นายสองเป็นนายจ้างของนายหนึ่งและเป็นผู้สั่งให้นายหนึ่งไปขับรถช่วยนายสามการขับรถในครั้งนี้ยังถือว่าเป็นการกระทำในทางการที่จ้าง เพราะเป็นการขับรถตามคำสั่งของนายสองแม้ไม่ใช่งานบริษัทโดยตรงก็ตาม ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่สองห้า นะครับ นายจ้างต้องร่วมรับผิดกับลูกจ้างในผลแห่งการละเมิด ซึ่งลูกจ้างได้กระทำไปในทางที่จ้าง ดังนั้นนะครับ นายสองต้องร่วมรับผิด ในค่าเสียหายกับนายหนึ่ง นายสี่สามารถเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนจากนายสองเพียงคนเดียว หรือเรียกจากทั้งนายหนึ่งและนายสองร่วมกันก็ได้นะครับสามนะครับ ความรับผิดของนายสามก็คือผู้ใช้รถนะครับ นายสามเป็นเพียงผู้ยืมรถและเป็นผู้ได้รับความช่วยเหลือจากนายหนึ่ง แต่ข้อเท็จจริงไม่ไม่ได้หมายแสดงว่านายสามเป็นผู้สั่งให้นายหนึ่งขับรถ หรือควบคุมสั่งการจนเกิดความเสียหายเอง การขับรถยังอยู่ภายใต้คำสั่งของนายสองเป็นหลักนะครับ ดังนั้นโดยทั่วไปนายสามไม่ต้องรับผิดในฐานะผู้ละเมิดหรือผู้ใช้แรงงาน เว้นแต่จะพิสูจน์ได้ว่านายสามเป็นผู้สั่งการควบคุม หรือบังคับการขับรถโดยเกิดโดยตรงจนเกิดความประมาท ซึ่งในโจทย์ไม่ได้ปรากฏข้อเท็จจริงเช่นนั้นนะครับ สรุปได้ดังนี้นะครับ หากต้องให้คำแนะนำแก่นายสี่นายสี่สามารถเรียกร้องค่าเสียหายได้จากนายหนึ่งซึ่งเป็นฐานะผู้ขับรถโดยประมาทนะครับ และเรียกร้องได้จากนายสองในฐานะนายจ้างและเจ้าของรถนะครับ ซึ่งต้องรับผิดร่วมกันตามมาตรา สี่สองห้า นะครับ โดยนายสี่มีสิทธิ์เลือกฟ้องเรียกค่าเสียหายจากนายหนึ่งหรือนายสองหรือทั้งสองร่วมกันก็ได้ตามหลักความผิดในละเมิดของกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ ขอบคุณครับ